Modern Pool Villa ตอบโจทย์ความต้องการของทุกคน รวมถึงการออกแบบที่เน้นความสวยงาม ด้วยฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างเต็มที่ พร้อมการจัดวางพื้นที่ที่ลงตัวอย่างเหมาะสม Northernland and House Chiangmai สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาคุณลูกค้าไปชมบ้านสวยตกแต่งครบพร้อมอยู่ ในหมู่บ้านวังตาล ทำเลดี ห่างจากสนามบินนานาชาติเชียงใหม่ เจ็ดจุดเจ็ด กิโลเมตร และ สามจุดแปด กิโลเมตร จากบิ๊กซีหางดงค่ะ มีขนาดที่ดิน เก้าสิบสี่ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตร โรงจอดรถในร่มสามารถจอดรถได้ สอง คัน ประตูรั้วเหล็กสามารถติดตั้งแบบรีโมทได้ในอนาคตค่ะ เข้าบ้านได้สองทิศทางด้วยกันคือทางบริเวณลานจอดรถ และประตูกระจกด้านหน้า ด้านหน้าบ้านยังมีทางเชื่อมต่อไปยังบริเวณศาลาโซน Outdoor และบริเวณสระว่ายน้ำได้อีกด้วยค่ะ มุมนี้มีโต๊ะไว้สำหรับให้นั่งเล่น หรือทำกิจกรรมต่างๆในครอบครัว สระว่ายน้ำมีขนาดใหญ่ถึง สี่จุดห้า คูณ เจ็ดจุดห้า เมตร ออกแบบได้เต็มพื้นที่ของตัวบ้าน อีกทั้งบ้านหลังนี้ยังได้ทำรั้วสูง เพื่อความเป็นส่วนตัวเวลาว่ายน้ำอีกด้วยค่ะ และความพิเศษของบ้านหลังนี้คือ มีชั้นดาดฟ้าไว้สำหรับจัดปาร์ตี้ปิ้งย่าง หรือทำกิจกรรมต่างๆได้อีกด้วยค่ะ สามารถมองเห็นวิวด้านหน้าบ้านและบริเวณสระว่ายน้ำ พร้อมชมวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เมื่อเข้ามาบริเวณบ้านจะพบกับโซนรับแขก มาพร้อมกับชุดโซฟาและ Android ที วี หกสิบห้า นิ้ว ให้สมาชิกได้ชมภาพยนตร์แบบจุใจ หลังนี้มี สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ ระบบแอร์โซนรับแขกแบบฝังเพดานเย็นเร็วทั่วถึง มุมรับประทานอาหารออกแบบอย่างพิถีพิถัน พร้อมชุดรับประทานอาหารและเก้าอี้แบบหกที่นั่ง โคมไฟแบบ warm light สร้างบรรยากาศในการทานข้าว มุมนี้ยังสามารถเปิดไปยังบริเวณสระว่ายน้ำ หรือสามารถนำอาหารมาทานยังโต๊ะรับประทานอาหารด้านนอกได้อีกด้วยค่ะ ติดกับโซนรับประทานอาหาร มีห้องน้ำสำหรับรับแขก ออกแบบไว้อย่างกว้างขวาง มาพร้อมกับโซนอาบน้ำ เพื่อสมาชิกในบ้านที่ว่ายน้ำเสร็จก็สามารถมาเข้าห้องน้ำอาบน้ำในห้องนี้ได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้ยังได้ออกแบบเคาน์เตอร์แบบ built-in สำหรับชงเครื่องดื่มพร้อมเสิร์ฟให้อีกด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องครัว built-in ชั้นวางไว้เต็มพื้นที่ของตัวห้อง คุ้มค่าทุกตารางเมตรเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับตู้เย็นและชุดเครื่องครัวแบบครบครัน เคาน์เตอร์ทำด้วยหินอ่อน ช่วยลดการเกิดริ้วรอยได้ค่ะ และยังทำความสะอาดได้ง่าย หลังนี้มีสามห้องนอนด้วยกันค่ะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง ห้องแรกจะติดกับสระว่ายน้ำ ออกแบบด้วยโทนสีน้ำตาลอ่อนสบายตาและอบอุ่น ห้องนี้ยังแถม Android ที วี ห้าสิบห้า นิ้วให้อีกด้วยนะคะ ติดตั้งแอร์ให้ใหม่ อีกทั้งยังสามารถเปิดไปยังบริเวณสระว่ายน้ำได้อีกด้วยค่ะ สมาชิกในครอบครัวที่ชอบว่ายน้ำบ่อยๆ อย่าลืมจองห้องนี้นะคะ งาน built-in ตู้เสื้อผ้าโทนสีรับกับตัวห้อง พร้อมห้องน้ำในตัว บ้านหลังนี้ออกแบบอุปกรณ์ต่างๆในห้องน้ำไว้คล้ายๆกันค่ะ ห้องนอนห้องที่สองนั้นอยู่ตรงกันข้ามบริเวณกลางบ้านค่ะ ยังคงออกแบบด้วยโทนสีน้ำตาลอ่อนเช่นกัน มาพร้อมกับเตียงนอนขนาด หก ฟุต งาน built-in เนี้ยบ ดีไซน์ไว้อย่างลงตัว พร้อมห้องน้ำในตัวเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับห้องนอนห้องที่สามนั้นจะอยู่ด้านซ้ายสุดของตัวบ้าน ออกแบบเรียบหรูดูอบอุ่น พร้อมตู้เสื้อผ้า ชุดโต๊ะเครื่องแป้งอย่างครบครัน พร้อมห้องน้ำในตัว โดยห้องน้ำห้องนี้กระจกจะเป็นบานสไลด์ แยกโซนแห้งโซนเปียกอย่างชัดเจน มาพร้อมกับ rain shower และเครื่องทำน้ำอุ่นในตัว มุมนี้ยังมีประตูออกไปยังด้านนอก เพื่อใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ หลังนี้ยังแถมเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้าแบบฝาหน้าให้อีกด้วยนะคะ ด้านข้างยังมาพร้อมกับถังกักเก็บน้ำ ดี โอ เอส ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รั้วรอบบ้านมิดชิด ปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับบ้านหลังนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังนี้คงถูกอกถูกใจใครหลายๆคน สำหรับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ เราเสนอขายในราคาเพียง สิบจุดสี่เก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆ จากทีมงาน Northernland and House Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ